สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ กับผมออสกิรติเทพทันครับ วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือทับละมุจังหวัดพังงาครับ ก็คือจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะออกทะเลไปนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้เราจะไปไหนดี ต่างประเทศคงยังไม่ใช่คำตอบครับ เพราะ คนทั้งโลกเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเที่ยวเราในช่วงหน้าร้อนแบบนี้คำตอบที่ดีที่สุดก็คือออกทะเลครับ ฟ้าสีฟ้า หาดทรายขาวๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับหน้าใสๆเด็ก ๆ แบบนี้นะครับเอฟธัญนพนะฮะไม่ใช่ออกกิรติครับผมจะอาสาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดประมงท่าเรือพีครับทำไมผมถึงพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับตลาดแห่งนี้นะครับเป็นเพราะว่าตลาดแห่งนี้ครับถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้ครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่มาตลาดแห่งนี้จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของท้องทะเลสวยงามนะครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะฮะและที่สำคัญอาหารทะเลของที่นี่อร่อยเด็ด ราคาไม่แพง และที่สำคัญครับบรรยากาศสบายๆแบบบริการตัวเองนะฮะผมจึงพาคุณผู้ชมมาแนะนำที่นี่นั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในตอนต้นนะครับว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวไฮไลท์นะของจังหวัดชลบุรี กับงานย้อนรอยประมงท่าเรือพี ชมวิถีชีวิตชาวเลครั้งที่ 3 ครับและข้างๆผมนะครับอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัดชลบุรีนะครับท่านนายกเดโชคงชยาสุขวัฒน์ครับนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีนั่นเองฮะสวัสดีครับท่านนายกคาเดโชครับ
สวัสดีครับคุณเอฟครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับผมแหมวันนี้นะฮะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆนะฮะกับงานย้อนรอยประมงท่าเรือพีชมวิถีชีวิตชาวเล
ครับ ครับ ใช่ครับ
หากผมพูดถึงท่าเรือพีเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ย
ครับ คงรู้จักแล้ว
คงมาเที่ยวกันแล้วแต่ทีนี้อยากจะทราบถึงประวัติความเป็นมาครับว่าเป็นอย่างไรทำไมท่าเรือแห่งนี้ถึงกลายเป็นที่ท่องเที่ยวได้ครับ
ครับ คือเดิมทีเนี่ยนะครับท่าเรือพีเนี่ยเป็นที่เทียบเรือของพี่น้องประมงพื้นบ้านของคนจังหวัดชลบุรีทางจังหวัดชลบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองชลบุรีเพื่อที่จะเป็นการผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นในเทศบาลเมืองชลบุรี
ครับ ครับ
ก็เป็นการที่จะนำเอาจุดขายก็คือท่าเรือพีตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือเก่าเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว ในสะพานเลียบชายฝั่งทะเลตรงนี้แล้วก็
ครับ
พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็มีฝีมือในการทำอาหารพื้นบ้านสินค้าพื้นเมืองอยู่แล้วและยิ่งอาหารทะเลปรุงสุกด้วยนะครับ
ครับ
พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีเนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครละฮะครับผมครับก็เลยผลักดันให้เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีตลาดเกิดขึ้นมา
ค่อนข้างที่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นตลาดอาหารทะเลปรุงสุกไม่ว่าจะเป็นทอดปิ้งนึ่งย่างทุกอย่างที่นี่รับประกันว่าสดสะอาดใหม่แล้วก็ถูกแน่นอนครับ
ครับ ครับ ท่านนายกเดโชครับสำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านนายก
ก็ในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองและเน้นอาหารทะเลปรุงสุกทุกอย่างเป็นร้านเจ้าอร่อยเจ้าประจำที่
ครับ คัดเลือกมาแล้ว
อยู่ชลบุรีมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับแล้วกิจกรรมบนเวทีก็ยังมีดนตรีการแสดงต่างๆครับนักร้องนักแสดง
อ๋อ
ศิลปินตลกมากมายครับ
ครับเรียกได้ว่ารับประทานอาหารอร่อยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยดูคอนเสิร์ตไปด้วย
ใช่ เพราะครั้งนี้เราได้รับการร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาแห่งประเทศไทยมาร่วมกับเทศบาลเมืองชลบุรีผลักดันโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับผลตอบรับของคนในชุมชนก็ดีของนักท่องเที่ยวก็ดีเป็นยังไงบ้างครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักเทศบาลเมืองชลบุรีมากขึ้นในนามของตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้และยังขอแนะนำว่าชลบุรีแห่งนี้นะครับยังเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวแล้วนะครับเทศบาลเมืองชลบุรีเนี่ยก็ยังเป็นเมืองแห่งความอร่อยนะครับมาเที่ยวชลบุรีเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ทุกวันนะครับมีตั้งแต่ตลาดประมงท่าเรือพีทุกวันเสาร์ตอน
ครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับและทุกค่ำคืนนะครับเราก็จะมาเจอกับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับแล้วก็ตลาดเก่าหน้าเก่ง100 ปีนะครับกลางวันเนี่ยเรายังมีตลาดผ้าวัดกลางนะครับตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับให้ทุกท่านมาเลือกชมชิมอาหารทะเลของที่นี่อีกมากมายครับ
ครับ ปิดท้ายนะครับอยากให้ท่านนายกแนะนำคุณผู้ชมนะครับที่ตอนนี้อาจจะยังไม่เคยมาที่นี่
ครับ
นะฮะว่ามาที่นี่แล้วจะได้อะไรมีทีเด็ดอะไรนะฮะมีไฮไลท์อะไรให้คุณผู้ชมได้มาเที่ยวบ้างเชิญครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยมานะครับผมอยากจะแนะนำให้มาทานอาหารทะเลที่นี่สดสะอาดอร่อยจริงๆน้ำจิ้มนี่รสชาติเยี่ยมของคนชลบุรีจริงๆครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่แนะนำนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวดีๆให้ผมและคุณผู้ชมนะครับได้ใช้เวลาว่างในวันหยุดแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่กันนะครับและที่สำคัญนะฮะสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ความเป็นมิตรของคนชลบุรี
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะคนชลบุรีนี่ใจดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับท่านนายกครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ผมภูมิใจมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเดินทางสะดวกสบายไม่ไกลจากกรุงเทพและคุณผู้ชมที่ชอบรับประทานอาหารทะเลสดๆอร่อยๆนะครับสามารถมาเที่ยวนะฮะมาซื้อมาช้อปปิ้งมาชิมกันได้ที่ตลาดประมงท่าเรือพีจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับและนี่แหละครับคือหนึ่งไฮไลท์ที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งทีเด็ดนะฮะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการมาถ่ายภาพนะครับอย่าลืมนะฮะมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวเลแบบนี้นะฮะถ่ายภาพอัพลง IG ลง Instagram กันและนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาฝากคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ้อกันต่อเลยครับ